รายงานผลการดำเนินงาน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 บุคลากรประกอบด้วย 1. นางสาวชยาดาแสงพดุง ตำแหน่งบรรณารักษ์ 2. นางสาวนริศราคลังพระศรี ตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ รายงานจำนวนสมาชิก ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 จำนวนสมาชิกเก่า 1,538 คน จำนวนสมาชิกใหม่ 64 คน รวมจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น 1,602 คน การให้บริการด้วยระบบ ICT บริการยืมคืน โดยใช้บริการโปรแกรมห้องสมุด LRLS จำนวน 52 คน ปริมาณ 74 เล่ม และจำนวน 52 ครั้ง การให้บริการอินเทอร์เน็ต เช่น สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต จำนวน 68 คน และจำนวน 68 ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด จำนวน 4 ครั้ง จำนวน 180 คน ประกอบด้วย กิจกรรมบ้านหลังเรียน กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านนักศึกษาสกร โครงการส่งเสริมการอ่านสืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน จำนวนผู้รับบริการ 1,176 คน จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม 1,136 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ จำนวน 3 ครั้ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรม 79 คน ประกอบด้วย 1. กิจกรรมประชาสัมพันธ์ห้องสมุด MKA Mobile Library และแนะนำอีบุ๊กสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ณ โรงเรียนโสกพารา ราชเฉลิมวิทย์ ตำบลหนองคูขาด อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 35 คน 2. กิจกรรมทำได้ให้เลย การทำการบูรหอมรูปฟักทอง ณ บ้านสว่าง ตำบลหนองจิก อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 24 คน 3. กิจกรรมทำได้ให้เลย การทำการบูรหอมรูปฟักทอง ณ บ้านสว่าง ตำบลโนนราศี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 20 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จัดกิจกรรมจำนวน 2 ครั้ง จำนวนผู้รับบริการ 71 คน จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม 39 คน ประกอบด้วย จัดกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือและสื่อตู้ปันอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาด กิจกรรมการประชาสัมพันธ์ MKM Mobile กิจกรรม MKM Mobile Library ยอดสะสมจำนวนผู้เข้าชม 2,312 คน ยอดผู้เข้าชมรับบริการประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 167 คน รวมจำนวนผู้เข้าชมรับบริการ 2,479 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การหมุนเวียนสื่อจำนวน 15 ครั้ง จำนวน 34 คน การจัดกิจกรรมร่วมกับครูหรือบรรณารักษ์จำนวน 15 ครั้ง จำนวน 28 คน การประชาสัมพันธ์กิจกรรมจำนวน 15 ครั้ง จำนวน 41 คน กลุ่มงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอบรบือ ขอขอบคุณค่ะ